คำสอนของสมเด็จพระสังฆราช หัวข้อ เลือกคนมีปัญญา การที่จะให้ใครช่วยเหลือทำอะไร ต้องเลือกคนที่มีปัญญา ที่รู้จักผิดถูก ควรมิควร มิใช่ว่าถ้าเขามุ่งดีปรารถนาดีแล้ว เป็นมอบการงานให้ทำเรื่อยๆไป เพราะถ้าเป็นคนขาดปัญญา แม้จะทำด้วยความตั้งใจช่วยจริง แต่ก็อาจจะทำการที่เป็นโทษ แม้นอย่างอุกฤษก็ได้ คำสอนของสมเด็จพระสังฆราช จากคำสอนนี้ชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่สำคัญเมื่อเราจะใช้หรือวานให้ใครช่วยเรา หรือจะทำการใดๆก็ตาม บุคคลนั้นจะต้องทำด้วยปัญญา หรือแม้แต่ตัวเราเองก็ตาม จะทำสิ่งใดต้องทำด้วยปัญญา มิฉะนั้นอาจเกิดโทษอย่างอุกฤษหรือเป็นโทษมหันต์ได้ โดยที่ไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือเป็นผลของการกระทำนั้น จะเกิดได้ซึ่งความถูกต้อง ต้องมีเหตุมาจากปัญญา เป็นเหตุแล้วส่งผลเป็นความถูกต้อง แต่ถ้ากระทำด้วยเหตุที่ขาดปัญญา ผลนั้นอาจจะเป็นโทษได้อย่างยิ่ง สาธุ สาธุ